ผมพูดง่ายๆว่ามันเป็นสุดยอดประสบการณ์ระดับ flagship เลยก็ว่าได้ ผมคงทำงานได้ไม่ flow ถ้าผมขาด Oppo เครื่องนี้ ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่ผมแบบพยายามหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยสิ่งเหล่านี้ ซึ่ง Oppo Find เอ็กซ์ แปด นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ถูกเวลามากๆ ด้วย เอ ไอ Development Deal ของเครื่องนี้ครับ ผมทำงานเอกสารอะไรพวกนี้ง่ายขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะด้วย เอ ไอ Toolbox ที่มันช่วยแบบสรุปไอ้พวกเอกสารยากๆอ่ะ บวกกับเวลาที่เราอยากจะ transfer ไฟล์ไปยังเครื่องอื่นๆ ยังไม่เคยเจออะไรสะดวกกว่านี้ฮะ บางครั้งเราอาจจะแค่อยากอยู่นิ่งๆ ไปในที่ที่มันไกลขึ้น กาแฟสักแก้ว มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบในเจ้าเครื่องนี้มากๆ นั่นก็คือ เอ ไอ Telescope Zoom ครับ ผมว่ามันช่วยพาตัวผมอะเข้าไปใกล้สิ่งที่ผมอยากเข้าใกล้มากขึ้น ผมว่าขอแค่ Oppo Find เอ็กซ์ แปด เครื่องนี้พอแล้วครับ